สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำแยมโรลค่ะ จะเป็นแยมโรลไส้ mix berry jam นะคะ แยมโรลนะคะก็จะคือเหมือนเค้กชนิดนึงค่ะ แต่ว่าเราเอาเนื้อเค้กนะคะมาม้วนค่ะ แล้วก็ใส่ไส้ด้วยแยมหรือว่าจะเป็นครีมก็ได้นะคะ วิธีทำไม่ยากค่ะ มันมีหลายแบบหลายสไตล์นะคะ แต่ว่าวันนี้นุ่นเลือกวิธีที่ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็มีเท่านี้เองค่ะ มีไข่ไก่ค่ะ อันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแยมเบอร์รี่นะคะ mix berry ค่ะ เราจะใช้แบบสำเร็จก็ได้หรือจะทำเองก็ได้นะคะ อันนี้น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้นมสดรสจืดนะคะ เป็นนมอุณหภูมิห้องนะ แล้วก็เนยจืดค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel dot tv ค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราเอาเนยของเรานะคะ ไปละลายก่อนค่ะ ใครจะเอาไปเข้าไมโครเวฟก็ได้ หรือว่าเข้าเตาอบไว้ก็ได้นะคะ ตอนนี้นุ่นเอาเข้าเตาอบไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำเค้กทุกตัวนะคะ เราควรจะเตรียมพิมพ์ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ทำเค้กเสร็จแล้วถึงจะไปทำพิมพ์ เพราะว่าเค้กจะทำให้เค้กเรายุบได้นะคะ วันนี้นุ่นปูกระดาษไขที่ถาดไปแล้วนะคะ ก็เอากระดาษไขอะค่ะ ปูไว้แค่นี้พับเข้ามุมแค่นี้ค่ะ เรียบร้อย วันนี้นุ่นใช้ถาดที่สูตรมาตรฐานนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้การถาดสี่เหลี่ยมอย่างนี้ สิบ นิ้วคูณสิบ นิ้วค่ะ สูง หนึ่ง นิ้ว หรือถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้ สิบ นิ้วคูณสิบสาม นิ้วก็ได้ค่ะ เหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นจะให้ใส่ให้ใส่มาสักประมาณ สามส่วนสี่ ของของพิมพ์นะคะ ส่วนไซส์นี้เนี่ยหาได้หาซื้อได้ตามร้านขายทั่วไป ส่วนไซส์นี้จะหาง่ายกว่านะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ง่าย ไม่ต้องตีอะไรแยก ตีรวมกันทุกอย่างจบเลย อย่างแรกนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่นะคะกับน้ำตาลทรายค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายไปสักนิดนึงก่อนนะคะ ตีเขาให้เขาพอจะแตกตัวสักหน่อยก่อน อ๋อ นุ่นลืมบอกไปว่าอย่าใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่ไก่เลย แล้วก็ทิ้งไว้ยังไม่ตีนะคะ ห้ามทำอย่างนั้นเด็ดขาด เพราะว่าในน้ำตาลทรายเนี่ยเหมือนกับว่าเขามีความร้อนอยู่ ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายไปในไข่ไก่เนี่ย เหมือนไข่ไก่เขาจะเป็นลิ่มอะค่ะ เหมือนกับว่าความร้อนโดนความร้อนนะคะ มันจะเป็นลิ่มๆทำให้ตีแล้วเนี่ยเค้กของเราจะไม่เนียนนะคะ เราจะตีแล้วเราค่อยใส่นะ แล้วก็อย่าลืมนะหาอะไรรองไว้ด้วย พอเขาเริ่มแตกตัวนะคะเราก็ ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งนึงค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะทำอย่างนี้นะคะสลับกันจนน้ำตาลทรายหมดแล้วก็จะตีจนขึ้นฟูแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าขึ้นฟูจะขนาดไหนค่ะ ค่ะไข่ของเราที่ตีกับน้ำตาลนะคะก็ขึ้นขึ้นฟูมาขนาดนี้มันจะเป็นสีขาวนะคะก็จะเป็นฟูๆแบบนี้วิธีทดสอบนะคะว่าได้ที่หรือยังคือเราก็ตีเขาปกติเนี่ยค่ะแล้วเราลองยกตะกร้อขึ้นมาแล้ววาดลงไปตรงนี้ ถ้าเนื้อเนื้อครีมนะคะเขาไม่ยุบลงไปหายไปเลยเนี่ยเป็นยังเป็นเส้นๆอยู่แปลว่าได้ที่แล้วนะคะแล้วก็ เค้กตัวนี้นะคะเขาจะไม่มีสารเสริมใดๆทั้งสิ้นไม่มีผงฟูไม่มีเบกกิ้งโซดาหรือว่าสารเสริมใดๆเลยการขึ้นฟูของเขาจะอยู่ที่การตีตัวนี้นะคะถ้าถ้าเราตีดีเนี่ยเขาก็จะขึ้นฟูสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นการตีนี้สำคัญมากนะคะ พอเราตีได้ที่แล้วนะคะเราก็ จะตีเขานะคะเบาๆ อีกสักประมาณ สามสิบวิให้เหมือนไล่ไล่ฟองอากาศใหญ่ๆเขาออกสักหน่อยอะค่ะให้เนื้อเค้กเขาเนียนสักนิดนึง โอเค เห็นไหมคะว่าตัว ครีมนะคะเขาไม่ยุบเลยเขายังคงรูปอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราจะ ใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งเค้กนะคะแต่ว่า ต้องใช้ไม้พายนะคะถ้าใช้ตะกร้อมือเนี่ยยุบแน่นอนค่ะเราต้องใช้ไม้พาย ใช้ไม้พายนะคะในการ ใส่เข้าไปเราจะใช้วิธีการโฟลนะคะหรือหรือเราจะเรียกว่าตะล่อมก็ได้ค่ะ จะคล้ายๆกันเหมือนกับการคนช้อนก้นขึ้นมานะคะแต่แป้งเราต้องร่อนด้วยนะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะอย่าใส่หมดทีเดียวเลยเพราะว่าถ้าใส่หมดเลยเนี่ยแป้งเขาจะ เยอะเกินไปแล้วทำให้เราเนี่ย ตะล่อมลำบากทำให้ เค้กเรายุบตัวอย่างง่ายนะคะเราก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆใส่เขาลงไปสักแบ่งเป็นสักสามครั้งสี่ครั้งก็ได้ค่ะ เราก็ปาดเขานะคะแล้วก็พลิกกลับปาดเขานี้แล้วก็พลิก อย่างนี้นะคะ พอครั้งแรกนะคะเราทำจน ไม่เห็นเม็ดแป้งแล้วนะเราก็ต่อครั้งที่สองเลย เดี๋ยวนุ่นจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะจนหมดแป้งนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่แป้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ จะเหนียวเหนียวหน่อยเพราะว่าเราใส่แป้งลงไปแล้ว ต่อไปเราก็จะมาใส่เนยกับนมนะคะ เนยที่เราละลายไว้สักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปผสมกับนมเลย เราต้องทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ ถ้าใส่ลงไปตอนร้อนเนี่ยนมแยกตัวแน่นอน อันนี้เนี่ยนมนุ่นใส่กลิ่นวานิลาลงไปแล้วนะคะ อย่าตกใจว่าทำไมมันเป็นนมช็อกโกแลตหรือเปล่านะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปแล้วนะ โอเค จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย หมดเลย แล้วเราก็ทำแบบสักครู่อะค่ะ ตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ จนเขาเนียนเราก็ขึ้นเงาสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์เข้าอบกันค่ะ กลับมาค่ะ ค่ะก็คนจนเขาเข้ากันแล้วนะคะ เห็นปะคะว่าเขาจะมีเหมือนเป็นเส้นๆเนยนะ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเขาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอเค เสร็จแล้วเราจะมาเทใส่พิมพ์กันนะคะ เราพิมพ์ที่เราปูกระดาษขายไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ เทลงไปเลย เขาจะเหลวๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะเสร็จแล้วนะคะ เราปาดเขาเข้ามุมนะคะ ปาดให้เป็นเข้ามุมสี่มุมนะ อย่าปาด อย่าปาดไปมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อเค้กเราเนี่ยยุบไม่ฟูนะ เหมือนกับเอาฟองอากาศเขาออก เราปาดเขาเข้ามุมนี้ค่ะ หนึ่งด้าน ด้านนี้ยังไม่เข้ามุมเราก็ปาดเขามาอย่างนี้ อ่า สองด้าน โอเค เค้กตัวนี้นะคะ เขาจะเหมือนกับว่าเขาจะลักษณะเขาจะเหลว จะเหลวนิดนึงอะค่ะ พอเราใส่พิมพ์แล้วเขาก็จะไหลเข้ามุมเองง่ายๆเลย อ่ะ เห็นปะคะว่าเข้ามุมแล้วเรียบร้อยเนาะ เราแทบไม่ต้องปาดเลย แต่ว่าข้างหน้าตรงข้างหน้าของเค้กเรานะคะ ยังจะมีฟองอากาศอยู่นะ เราจะเคาะเขาเบาๆนะคะ สองทีนะ อุ้ย มานี่ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าอบค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะ หรือว่าจนหน้าเขานะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็วิธีเช็ค เช็คว่าสุกหรือยังเนี่ย เราลองแตะเขาดูก็ได้ค่ะว่าถ้าเขาไม่เออเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาตามรอยที่เรากดนะคะ ก็แปลว่าใช้ได้ แต่ถ้าเขายังยุบอยู่ก็อบต่อไปอีกสักสองนาทีค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปเข้าอบแล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่ออกมาจากเตาอบกันค่ะ ค่ะ เค้กของเราก็ออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ พอออกมาปุ๊บเนี่ย เราต้องรีบเอาออกจากถาดแล้วก็แกะกระดาษไขออกเลยนะคะ เราคว่ำแล้วแกะกระดาษไขนะ รองกระดาษไขไว้ก่อนชั้นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราจะม้วนตอนเขาอุ่นๆเลย เพราะว่าถ้าเรารอให้เขาเย็นแล้วม้วนมันมีสิทธิ์ที่จะหักได้นะ ตอนนี้เราจะเอาด้านเขาเรียกว่าอะไรอะด้านก้นนะคะ ไว้ข้างในทาแยม แล้วด้านหน้านะ จะเป็นข้างหน้า แต่ว่าข้างบนเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ จริงๆเนี่ยบางคนเขาก็จะไม่ลอกออก แต่เราจะลอกออก อันนี้นะเราก็วางคว่ำไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคอเขาเย็นเนี่ย พอไอ้น้ำออกมาเนี่ยตัวสีน้ำตาลเขาจะหลุดออกมาเอง เดี๋ยวเราจะม้วนกันเลย ก็คือพับกระดาษไปแล้วก็ม้วนไปเลยค่ะ ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหักหรืออะไร เราม้วนไปเลยนะ ม้วนหลวมๆไว้ก่อนค่ะ ไม่ต้องดึงจนแน่นนะ แค่นี้ แล้วเราพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทาแยมกันค่ะ ค่ะ พอพอเค้กเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะคลี่เขาออกมา แล้วพอเราจะกลับด้านเขานะคะ เพราะว่า ตัวอันนี้คือด้านในเนาะ เราจะกลับด้านเขาออกมา สีน้ำตาลเขาจะหลุดออกมาเองเลยค่ะ ตรงสีน้ำตาลเห็นไหมเอ่ย เขาจะหลุดออกมาเลย แล้วก็ค่อยๆจับดึงเขานะคะ ม้วนไปเลย มันจะมีบางส่วนนะคะที่เขายังไม่หลุดไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ออก โอเค เป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย เขาจะหลุดออกมาเองเลย ตรงนี้ยังไม่ลอกไม่เป็นไรค่ะ เราจะเปลี่ยนกระดาษไข อันใหม่นะ โอเค จะกลับด้านเขานะคะ ปึ๊บ ถ้าเราม้วนตอนที่ยังอุ่นๆเนี่ย เขาจะเป็นทรงเขาเลย เราจะจับเขาได้เลยปึ๊บ โอเค ตรงนี้ยังไม่ลอกนะคะ เราก็ดึงออกค่อยๆไล่เขาออกมาอย่างนี้นะ นี่เขาจะหลุดออกมาเองเลย เดี๋ยวนุ่นจะลอกตรงสีน้ำตาลนี้ออกมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ นี่ก็ลอกตรงสีน้ำตาลออกแล้วหมดแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้คือด้านนอกนะ ที่เราจะม้วนนี่คือผิวด้านนอกนะคะ แล้วก็จะกลับด้าน กลับทีเดียวเลยนะ ปึ๊บเลยนะ ไม่ต้องแบบว่าค่อยๆเหมือนหักนะ ควับ โอเค แล้วก็จะหั่นเขานะคะ หั่นขอบเขาออกหน่อย ให้เขาเรียบนิดนึง ใครไม่มีมีดฟันเลื่อยนะคะ มีดธรรมดาก็ได้นะ วับ โอเค สามด้านนะคะ หั่นเป็นแนวตรงนะ สามด้านหั่นแนวตรงนะคะ ก็คือด้านด้านในตัวเรา ด้านซ้ายด้านขวานะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราจะหั่นเขาเรียกว่าอะไรแนวทะแยงเหมือนเอียงมีดสี่สิบห้าองศานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราม้วนเนี่ยเขาจะเข้ามุมพอดีนะ นุ่นจะหั่นให้ดู แนวนี้นะคะ อืมเขาจะทะแยงตัวลงนิดนึง มันไม่เรียบไม่เป็นไรนะคะ เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอเค เป็นเนื้อทะแยง เสร็จแล้วทีนี้ เราจะมาทาแยมกันนะคะ แยมเราจะเป็น mix berry นะคะ ใครจะเอาแยมราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่มาผสมกันก็ได้ หรือจะเป็นเอ่อแยม mix berry สำเร็จที่เขาเป็น mix berry อยู่แล้วก็ได้ มันก็จะทำให้แยมโรลของเราสวยงาม เทไปเลย ประมาณนี้ก่อนนะ เราจะปาดเขานะคะให้ เท่าเท่ากันนะ เว้นขอบไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ ตรงขอบเนี่ยไม่ต้องปาดจนสุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราม้วนเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวมันจะออกมาเองนะ เดี๋ยวนุ่นจะปาดไปจนเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ นี่ก็ปาดแยมจนทั่วแล้วนะคะ ตรงปลายที่เราจะม้วนนะคะ เราไม่ต้องปาดเขาหนานะ ปาดเขาบางๆ แค่พอว่าให้ให้เขามีแยมอะค่ะ ให้เขาเหมือนเป็นตัวผสานนะ ให้มันติดกัน อ่า ทีนี้เราจะมา เข้าสู่ช่วงอันน่าสะพรึงกลัว การม้วนแยมโรนะคะ เป็นอะไรที่ทุกๆคนว่ายากแต่ ถ้าเรารู้เทคนิคการม้วนมันก็จะไม่ยากนะ แยมโรนะคะ ถ้าเราม้วนแกนตรงกลางก็คือตรงเขาเรียกว่าอะไรก้นหอยอะค่ะ ตรงกลาง ถ้าเราม้วนได้สวย มันก็รูปทรงมันก็จะออกมาดี แต่ถ้าเราม้วนตรงกลางไม่สวยนะคะ มันก็จะออกมาเบี้ยวๆบูดๆนะ นี่จะม้วนให้ดู อย่างนี้นะคะ ตรงกลาง เราจะยกเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะกดลงไปเลยนะคะ กดเขาลงไปนะ แล้วก็ พอม้วนเสร็จนะคะ เราดึงทีเดียวเลยนะ อย่าแบบค่อยๆนะ ม้วนแล้วไปเลย ฟับ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าเขาไม่แน่นหรืออะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาดึงเขาอีกที นี่โอเค พอเราม้วนไปเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับด้านเขา กลับด้านโดยใช้กระดาษไขนะ อย่าเพิ่งยกนะ เพราะว่ามันมีแยมนะ มันจะหนัก พอกลับด้านนะคะ แล้วเราก็ทำนี้นะ มันจะทำให้ดู เอากระดาษไขนะทบ ด้านนี้ดิแล้วเราเอาไม้บรรทัดนะคะจะเป็นฟุตเหล็กจะเป็นไม้บรรทัดพลาสติกธรรมดาก็ได้ตรงนี้เอาฟุตเหล็กนะ พอดีมีอยู่พอดีนะ ดึงแผ่นล่างไว้นะคะแล้วก็จับนี้นะ แล้วเราก็กดเขาลงไปนะคะตามร่องแยมโรนะแล้วก็ดึง ไม่ต้องกดแรงนักนะคะเพราะว่าถ้ากดแรงมากเนี่ยแยมเราจะทะลักออกมา ลองก็ดูเขาหน่อยนะ โอเค กดให้เขาแน่นนิดนึง ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือบีบๆนิดนึง แล้วก็ม้วนไว้นะคะ พับเขาหน่อย เสร็จแล้วนะคะเราจะนำไปแช่เย็นนะคะให้เขาเซ็ตตัวสักนิดแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นเสิร์ฟกันค่ะ แยมโรเราก็ออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะเขาเซ็ตตัวแล้วนะจะออกแข็งๆหน่อย โอเคเราจะมาตัดนะคะตัด ตอนแรกเราจะตัดหัวท้ายก่อนอ้อก่อนจะตัดนะคะเราจะเตรียมผ้านะคะผ้าหรือกระดาษชุบน้ำไว้ก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนเราตัดเนี่ยแยมจะติดมีดนะเราต้องคอยเช็ดเขานะคะ เราจะตัดหัวท้ายออกก่อนนะ เนื้อแยมเราจะลุ่ยๆหน่อยนะ โอเค เราต้องคอยเช็ดนะคะไม่อย่างนั้นตัวแยมโรเราจะเลอะนะ เลอะเป็นรอยแยมเลย อืม โอ้สวยงาม ตัดนะคะใหญ่เล็กตามความชอบเลยแต่ว่ามาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วนะคะ จะตัดประมาณนิ้วกันนะครับ แล้วก็คอยเช็ดนะ โอเคจะตัดสามชิ้นก่อนนะคะ ตรงกลางนะคะถ้าใครม้วนดีเนี่ยเขาจะเป็นโค้งสวยเลย สักสามชิ้นเนาะ โอ้อันนี้ขนาดใส่น้อยยังเยิ้ม สำหรับยำโรของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครชอบเป็นรสชาติอื่นก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะสำหรับอัตราส่วนนะคะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel ดอท ที วี นะคะสำหรับวันนี้ค่ะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ